ไปกันต่อครับพี่น้องครับส่งมาแบบด่วนๆแอดมินลงให้พี่น้องเข้าแบบรวดเร็วทันใจฉับไวครับพี่น้องครับงวดที่26ผ่านไปด้วยดีงวดนี้ท่านอาจารย์เน้นย้ำหนักหนาครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ครับถ้ามีได้จำนวน12ชุดนี้ให้หลีกเลี่ยงครับ สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งมาแบบด่วนๆครับพี่น้องครับเป็นห่วงพี่เป็นห่วงน้องเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าให้ไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับส่งมาแบบด่วนๆงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดที่26ผ่านไปด้วยดี2ปีกว่าๆวันนี้ท่านอาจารย์ส่งมาแบบด่วนๆครับ แอดมินลงให้แบบฉับไวรวดเร็วทันใจ ท่านอาจารย์ย้ำหน้าย้ำหนาครับให้พี่น้องเข้าไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ถ้ามีในจำนวน12ชุดให้หลีกเลี่ยงครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ย้ำมา ลงให้พี่น้องเข้าแบบด่วนๆครับพี่น้องครับ วันนี้ หวยออกณ กองฉลาก จังหวัดนนทบุรีครับพี่น้องครับนะ ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาด้วยครับเด้อท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับ FC ทั้งช่องหวังว่าสิชื่นชอบ FC ทั้งช่องหวังว่าจะลดต้นทุน ได้เยอะ ถึงเยอะมากทีเดียวแอดมินก็ลดต้นทุนได้มากมากเหลือเกินครับ มากเหลือเกินครับพี่น้องครับตั้งแต่มีท่านอาจารย์ ไม่เชื่อไม่เป็นไรมานี่ แอดมินลดต้นทุนได้เยอะก็หวังว่าพี่น้องเฮาสิลดต้นทุนคือกันกับแอดมินคือกันครับ วันนี้ท่านอาจารย์ส่งมาให้แบบด่วนๆรวดเร็วทันใจฉับไวครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวให้พี่น้องเฮาไปหาลอตเตอรี่ถ้ามีในจำนวน12ชุดนี้ให้พี่น้องเฮาหลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คิดว่า ไม่มีหวยดับจริงจัดไปครับพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา วันนี้เป็นงวดที่27ครับล่างอย่างเดียวสิมีตัวใดแน่ เอาไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดวันที่1ธันวาคม2567ครับหวยออกณเชียงใหม่หวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวงวดที่26ครับพี่น้องครับ12ชุดตรงๆผลหวยออก 61ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆ26งวดผ่านไปด้วยดีงวดที่27เดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาอย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงาย เชื่อคนไว้ลายก็บ่ดีครับถ้าบ่เชื่อคนซะเลย ก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งตรงมาด่วนๆแบบสดๆร้อนๆครับพี่น้องครับส่งมาย่ำได้แอดมินจัดให้ย่ำนั่นครับ งวดนี้ท่านอาจารย์บอกย้ำนักย้ำหนาว่าให้พี่น้องเฮาไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ไว้ถ้ามีในจำนวน12ชุดนี้ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อ ให้หลีกเลี่ยงครับเพราะว่าท่านอาจารย์คิดว่างวดนี้ก็มั่นใจอีกคือเก่าละครับงวดที่27ล่างตรงๆ12ชุด งวดวันที่16ธันวาคม2567ครับหวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวเอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย50 63 30 85 07 41 52 29 96 47 18และ13ครับพี่น้องครับ12ชุดตรงตรง12ชุดตรงตรงย้ำแล้วย้ำอีกครับพี่น้องครับเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดที่26เบื้องที่ละครับพี่น้องครับระยะเวลา2ปีกว่าๆยังไม่หลุดคำว่าหลุดก็คือมันไม่น่าลงทุนจริงๆมันบ่น่าลงทุนจริงๆก็ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งตรงมาแบบด่วนๆสดๆร้อนๆ มื้อนี้แอดมินลงให้พี่น้องเฮา วันที่3ธันวาคม2567ในงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567ครับพี่น้องครับหวยงวดนี้ ออกณ จังหวัดนนทบุรีเหมือนเดิมครับ หวยออกอยู่สนามบินน้ำคือเก่าด้วยครับเด้อ หวยออก ไม่ใช่หวยสัญจรครับวันนี้ออกที่กองฉลาก ท่านอาจารย์ถึงมั่นใจหนักหนา บ่สั่นครับอาจารย์บ่ย้ำหนักย้ำหนาว่าให้พี่น้องแคปหน้าจอไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ถ้ามีในจำนวน12ชุดนี้ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงเอาครับ แอดมินสีทวนให้พี่น้องเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ หวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร งวดวันที่16กันยายน2567ครับหวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว บนไม่เกี่ยวครับพี่น้องครับตัวกลับไม่เกี่ยวด้วยครับเด้อ12ชุดตรงๆ12ชุดตรงๆงวดที่27ว่าท่านอาจารย์จะเอาอยู่อีกไหมจะเดินดีอีกไหมจะช่วยลดต้นทุนให้ได้อีกไหม แอดมินลดต้นทุนได้เยอะมากๆครับงวดที่ผ่านมาแอดมินว่าจะจัดหนักๆว่าสิจัดหนักๆเลยครับนี่07นี่ครับพี่น้องครับว่าจะจัดหนักๆสรุปแล้วแอดมินซื้อแค่บน ซื้อแค่บนเท่านั้นล่างแอดมินบ่ซื้อ กันยังดีครับพี่น้องครับดีกว่าสิพิทุมตัวละ 300-400 บาทแอดมินก็ซื้อไว้กันแตกกันตายตัวละ20 บาทเท่านั้นแหละครับทั้งบนทั้งล่างสรุปแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะจริงๆวันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับแอดมินทวนให้รอบหนึ่งนะครับเด้อ50 63 30 85 07 41 52 29 96 74 18และ13 12ชุดตรงๆ12ชุดตรงๆครับพี่น้องครับอย่าไปเชื่ออะไรให้มากมายอย่าไปเชื่ออีหยังให้งมง่ายเด้อครับเด้อปฏิว่าโอ้แอดมินเจ้าคือออกตัวไว้ก่อนแม่นครับเป็นความจริงเพราะว่ากองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกกองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากไม่มีหวยห้ามออก ฟังดีๆเด้อครับเด้อพี่น้องครับแอดมินบอกมาถูกต้องตามแอดมินบอกได้ครับเพราะว่ากองฉลากไม่มีหวยดับครับพี่น้องครับ60ลูก60ชุด ยังอยู่ครบเหมือนเดิม อยู่ครบคือเก่าครับพี่น้องครับ มันสามารถออกมาได้ หรือท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรจะลุดงวดนี้ก็เป็นไปได้ หรือจะเดินดีต่อก็เป็นไปได้ครับไม่มีอะไรให้แน่นอนบ่มีหยังให้มีบ่มีหยังให้เป็นสิ่งการันตีว่ามันจะออกหรือมันจะไม่ออกเพราะฉะนั้นแล้วจงใช้ดุลพินิจวิจารณ์ญาณในการรับชมเอาครับพี่น้องครับแอดมินกับบูลูพ่อแม่แม่ FC ทั้งช่องก็ไม่มีใครรู้ แอดมินถึงบอกว่าให้วิเคราะห์ไตร่ตรองเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับท่านลงทุนก็คือท่านได้ท่านลงทุนก็คือท่านเสียเองครับ แอดมินแสวงหา หวยที่ลดต้นทุนให้มากที่สุดมาฝากพี่ต้อนน้องครับ เป็นช่องน้อยๆแต่ 100% กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ชื่นชอบช่องน้อยๆแต่ 100% กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อย ที่แสวงหาสรรหา หวยที่ลดต้นทุน มาฝากพี่ต้อนน้องครับ ถ้าที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา อากาศเริ่มเย็นลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ขอให้พี่น้องเฮากินน้ำอุ่นๆ ห่มผ้าหนาๆ พยายามใส่เสื้อกันหนาว รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากแอดมินเงินเทวดาพารวย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ